เมื่อเกิดหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยขึ้นที่กรุงเทพเมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หลักคิดของการดำเนินงานของที่นี่ก็คือว่า 1. เก็บรวบรวมงานทำของท่านอาจารย์พุทธทาสไว้เพื่อให้คนมาสืบค้น แต่อย่างนั้นคงไม่พอ ทำยังไงให้ข้อธรรมนั้นเนี่ยไปถึงผู้คนให้ได้เรียนรู้และเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เมื่อทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็เอามาสร้างทำเป็นนานากิจกรรมเชิงเรียกว่าบ่มเพาะพัฒนาแล้วก็สาธิตแล้วก็ออกไปขยาย จนกระทั่งสถาบันอาสมศิลป์ได้ทำโครงการที่ชื่อว่าวัดบันดาลใจทางสถาบันเนี่ยจะเชี่ยวชาญเรื่องสถาปนิกซึ่งมันเป็นเรื่องของมิติทางด้านฮาร์ดแวร์แต่สถาบันเนี่ยคิดว่ามันจำเป็นต้องมีมิติทางด้านซอฟต์แวร์ก็คือเรื่องของกิจกรรมเรื่องของสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะครับก็เลยมาขอให้สวนโมกข์เนี่ยเข้าไปร่วมด้วยพวกเราก็เข้าไปร่วมด้วยด้วยหลักการก็คือว่าไปถวายงานพระและวัดต่างๆที่อยากจะปรับปรุงวัดและพระให้เป็นพื้นที่ที่เราภาษาก็คือรมณีนะครับเป็นสถานที่การปฏิบัติธรรมและการเผยแผ่ธรรมในพระพุทธศาสนา ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยจะติดตามเรื่องเทคโนโลยีโน้ตฮาว ที่โลกเขาใช้กัน แล้วท่านเอามาปรับประยุกต์เพื่อใช้ในงานทำก่อนที่ท่านจะสิ้นเนี่ยท่านเขียนบันทึกไว้เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมปรากฏอยู่บนปฏิทิน คอมพิวเตอร์กับโพธิปัญญา กำลังแสวงหาสหายภาพในเนี้ยมีพูดถึงเรื่อง บทบาทของคอมพิวเตอร์ถ้าหากว่าคอมพิวเตอร์ไม่ถูกจัดการให้ดีก็จะกลายเป็นเครื่อง หล่อเลี้ยงไปในอีกด้านหนึ่งแต่ถ้าว่าแสวงหาสหายภาพกับโพธิปัญญาได้คอมพิวเตอร์ก็จะมาเติมเต็ม ที่หอจดหมายเหตุเราเนี่ยก็ผลิตโปรแกรมต่างๆเพื่อใช้ที่หอจดหมายเหตุบ้าง แล้วเราก็คิดว่ามันน่ามีบางโปรแกรมบางอย่างนะถวายพระและถ้าพระท่านได้ใช้น่า จะเป็นประโยชน์มากขึ้น
โครงการซอฟต์แวร์เพื่อการบริหารจัดการวัด เป็นการทำซอฟต์แวร์เพื่อที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการความเป็นวัดนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็คือเกิดมาจากว่าปัญหาที่พระท่านต้องมาทำงานในสิ่งที่ไม่ใช่งานที่พระต้องทำอย่างเช่น มานั่งทำเรื่องของการจัดการเรื่องบัญชี เรื่องการเงินเรื่องของการจัดการพวกระบบดูแลวัดอะไรต่างๆ ทั้งหลายเนี่ยพระท่านต้องมาเสียเวลากับการทำงานกับเรื่องแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราก็เลยมองกันว่ามันสามารถที่จะนำระบบหรือว่าพัฒนาเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมาทำให้การจัดการเรื่องพวกนี้กลายเป็นใช้คอมพิวเตอร์เพื่อมาใช้เป็นตัวจัดการแทนที่จะเป็นคน
ที่เริ่มมาก็เริ่มจากปัญหา ก็คือว่าที่วัดทำหน้าที่ของวัดหลักๆก็คือเรื่องของการทำให้เกิดการเจริญกุศลทั้งฝั่งพระด้วยฝั่งโยมที่มาวัดด้วยรวมทั้งญาติโยมที่ทำงานที่วัดด้วย ปัญหาก็เกิดขึ้นว่าเมื่อเราทำหน้าที่บทบาทที่เราทำประจำอยู่มันเกิดปัญหามันไม่เป็นกุศล อย่างเช่นว่าโยมมานิมนต์พระ กว่าจะได้คำตอบว่าพระว่างไม่ว่าง พระที่รับกิจนิมนต์แล้วก็มีความกังวลใจไม่รู้ชัดว่างานที่รับไปจะตรวจสอบตรวจทานได้จากตรงไหนหรือว่าข้อมูลสื่อธรรมที่จะเผยแพร่ออกไปทำยังไงจะมั่นใจว่าถูกต้องไปถึงผู้คนได้อย่างกว้างขวางดีที่สุดเท่าที่เราจะมีกำลังทำได้หรือแม้แต่ญาติโยมที่ทำงานอยู่ในวัดเป็นช่าง ที่จะคอยดูแลทำนุบำรุงเสนาสนะข้าวของเครื่องใช้ในวัด ก็มีภาระงานมากจัดลำดับงานลำบาก สามารถที่จะตอบว่างานไหนยังไม่เสร็จเพราะอะไรนี่ตอบยาก ก็ทำให้เกิดบรรยากาศความเป็นอยู่ที่ไม่เป็นธรรมาภิบาลอยู่กันแล้วอาจจะมีความขุ่นข้องสงสัยกังวลหวาดหวั่น ก็เลยเป็นจังหวะว่ามีทางโครงการวัดบันดาลใจแล้วก็ทางสวนโมกกรุงเทพ ก็เข้ามาช่วยวัดเอาความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการในทางโลกทางชาวบ้านที่เก่งกว่ามาแนะนำ
มันก็มีความยากง่ายในระดับของเทคนิคตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ใหม่ด้วยกันทั้งคู่อะครับ <laughs> เอาจริงๆเราก็ใหม่พระก็ใหม่เพราะฉะนั้นความยากนะตอนต้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเทคนิค น่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างการทำงานว่าเราจะจัดโครงสร้างของการทำงานแบบไหนที่มันสามารถที่จะไปได้ในระยะยาวและเหมาะสมกับแบบวัดๆอย่างเงี้ยครับก็มานั่งคุยดูภาพรวมเห็นแล้วว่าเนี่ย ระบบกิจนิมนต์เนี่ยเป็นระบบที่ควรจะทำก่อนก็จะเป็นการคุยตรงกันระหว่าง ตัวโปรแกรมเมอร์กับตัว เจ้าของปัญหามันจะทำตรงนั้นได้มันต้องเริ่มมีฐานข้อมูล เพราะฉะนั้นก็ไปจับตั้งแต่ฐานข้อมูลพระเลยครับเพราะว่ายังไม่เคยมีฐานข้อมูลพระพอเราได้ฐานข้อมูลพระเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มมาทำฐานข้อมูลงานกิจนิมนต์อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเข้าไปดูว่าไอ้กิจนิมนต์ปัจจุบันเขาทำกันยังไง แล้วก็ค่อยแปลงจากสิ่งที่ทำ ออกมาเป็นระบบก็จะมีการทำงานใกล้ชิดกันทั้งโปรแกรมเมอร์ทั้งเจ้าการแล้วก็คราวนี้มันก็จะขยายไปที่ผู้สนองงานวัดก็จะเป็นการออกแบบร่วมกันจะทำหน้าจอแบบไหนปัจจุบันทำงานยังไงทำแบบไหนไม่ให้คนทำงานรู้สึกอึดอัด
ในส่วนของการอำนวยความสะดวกเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันชัดเจนว่าสามารถเห็นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระที่ท่านสามารถตรวจดูได้เองว่าวันนี้มีกิจนิมนต์ตรงไหนบ้างจุดไหนบ้าง หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างผู้สนองงานที่ดูแลจุดนั้นๆ อย่างเช่นศาลาโบสถ์จะได้รู้ว่าตรงจุดนั้นเนี่ยวันนี้มีงานอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเตรียมการดำเนินการได้ อย่างการแจกหนังสือนะครับ ก็สามารถเข้าไปลงในระบบ แล้วก็เลือกหนังสือนะครับในหนังสือเนี่ยจะมีรหัสก็สามารถไปคีย์ลงข้อมูลในระบบ ระบบก็จะแสดงผลออกมาในแอปพลิเคชัน
ตอนนั้นมันทำงานหลายอย่าง มันก็เหมือนกับงานบอกไปแล้วก็ไม่เดิน แล้วผมก็ลืมมั่ง พอไปได้งานใหม่ ลืมงานเก่าอย่างเงี้ยครับ พอมีแอปนี้ครับ เช้าขึ้นมาผมก็เปิดแอปอันนี้ดูว่ามีงานอะไรมั่งอะไรมั่ง เราก็มานั่งพิจารณาดูว่างานไหนสำคัญ อันไหนที่มันควรเร่ง มันก็ทำให้ผมมีความภูมิใจว่าเราได้ทำงานให้พระเต็มที่
จริงๆมันมีเรื่องที่ประหลาดอย่างหนึ่งนะครับของวงการไอทีเนี่ยวงการซอฟต์แวร์เขาบอกว่าซอฟต์แวร์ที่ทำมา 100% เนี่ย 80% น่ะใช้ไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ใช้งานจริงอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยที่วัดต้นแบบเนี่ยกลายเป็นว่าทำแล้วส่วนใหญ่ใช้ได้จริงๆ เหตุผลง่ายๆเลยเพราะว่าคนที่มาร่วมออกแบบคือคนที่เขามีปัญหาแล้วระบบมันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น
คำว่าระบบซอฟต์แวร์ที่สวนโมกข์กรุงเทพมาสร้างให้กับวัดเนี่ยทำให้พระสามารถเข้าไปลงกิจนิมนต์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ โยมสามารถติดต่อขอรับหนังสือด้วยตัวเองได้ด้วยระบบทัชสกรีนที่วัด มันไม่ใช่แค่ระบบซอฟต์แวร์หรอก แต่มันคือการจัดตั้งวางระบบสังคม ที่จะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างไร ให้เกิดความเข้าใจกัน เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลกัน นี่คือหัวใจของระบบไม่ใช่แค่ตัวคอมพิวเตอร์ อาตมาหวังว่ามันจะไปสู่ยุคของการที่นอกจากเราเก็บข้อมูล เราเอาข้อมูลมาบริหาร มันน่าจะไปสู่การทำ Data Sharing คือการที่จะเริ่มเชื่อมกันไม่เฉพาะในวัดใดวัดหนึ่ง ฐานข้อมูลหนังสือสื่อธรรมของหลวงพ่อสมเด็จ เริ่มนำไปแชร์ในระบบของ Pagoda ในระบบของสวนโมกข์ แทนที่เราจะทำของใครของมัน เราเอามาแชร์กัน ผู้คนในสังคมก็จะเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้น ต่อไปในอนาคตจะเป็นไปได้ไหม ที่ศาสนสมบัติ เราก็จะสามารถแชร์ริ่งกันได้ เหมือน Grab Taxi เหมือน Airbnb หอประชุมที่วัดยานว่างอยู่ รถที่วัดข้างๆไม่มีใครใช้ สังฆทานที่วัดยานโยมถวายไว้มาก เราสามารถจะ allocate และจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้หรือไม่ มันอาจจะเป็นส่วนต่อไปที่หลังจากที่เราค่อยๆสั่งสมแต่มันต้องชวนกันเริ่มทำจากจุดเริ่มมาก่อนแล้วพอเรามีข้อมูลดีพอมีระบบดีพอและผู้คนเริ่มเกิดความเข้าใจกับระบบ เราก็จะไปสู่การใช้ระบบเพื่อการจัดสรรระบบสังคมนี้ให้ดีงามให้เป็นกุศลให้เกิดประโยชน์สูงขึ้น
ด้วยตัวระบบการบริหารจัดการหรือตัวซอฟต์แวร์บริหารจัดการวัดเนี่ยมันถูกทำไว้ในส่วนหนึ่งแล้วก็คิดว่าครอบคลุมกับการทำงานต่างๆทั้งหลายที่วัดทำอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าหลายๆที่นะครับเข้ามาเห็นประโยชน์ว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ย มันสามารถที่จะให้ประโยชน์กับวัดที่ท่านดูแลอยู่หรือว่าท่านอยากจะใช้งานก็สามารถที่จะติดต่อมาทางหอจดหมายเหตุพุทธทาสได้ครับ
ถึงเวลาหรือยังที่จะเอาโพธิปัญญามาเป็นหลักนำแล้วก็คอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือใหม่ๆที่ทุกวันนี้เราเรียกว่า Digital Transformation ซึ่งมีหลากหลายมิติไม่ว่าจะเรื่องการบริหารจัดการเรื่องศาสนกิจเรื่องเผยแผ่ศาสนธรรมเรื่องของภาวนาเรื่องบริหารจัดการคณะสงฆ์หรือแม้กระทั่ง เรื่องของการขยายวงพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อกิจการพระพุทธศาสนาที่หอจดหมายเหตุก็คิดเล็กๆนะเป็น Software House น้อยๆ ถามว่าเพื่ออะไร เพื่อ Digital Transformation ในงาน พระพุทธศาสนามารับใช้งานพระศาสนากันอย่างจริงจัง